นี่ดู ฟึบ นี่นะครับอุ๊ย <laughs> นี่ดูนะ ฟึบแล้วเราก็รีบคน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 ให้มันกระจายอ่ะ ฟึบสักพักนึงมันจะพองเองเนี่ยดู เอาละมาแล้วมาแล้วมาแล้วพองแล้วพองแล้ว
ไอ้เสียงอือ เสียงอือนี่คือน้ำมันกระเด็นใส่อ่ะ
น้ำมันกระเด็น
มันต้องกระเด็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ดู นี่ พอมันเหลืองได้ที่ปุ๊บก็เอาขึ้นนะครับ นี่เห็นไหม โอ้ย มันดีดป๊อแปะป๊อแปะ จริงๆมันต้องใส่พวกแบบหมวกกันน็อกเงี้ย เนี่ยพอมันเหลืองปุ๊บ
เขาเรียกว่าใส่เสื้อแขนยาว
อึ๊บ
นี่มันดิ้นออกไปแล้ว ใช้ที่คีบที
อึ๊บเนี่ยพอมันเหลืองก็พอละ
เดี๋ยวไหม้เดี๋ยวไหม้ สีสวยโอ้ย
เนี่ย
นี่ได้เยอะนี่นะ อันนี้แค่2 ถุง
อึ๊บ นี่ ไอที่ล่วงไปเป็นไง มันร้อนอยู่เชื้อโรคตายแล้ว